เอาดีๆเด้อ เย็บลงที่ดินหันเลย ไป โอ้มาหอดกันลอยพร้อมเลย โอ้บ่ได้อาเซ็งนี่ ตอนมาเฮ็ดบักคือ ตอนมาเฮ็ดบักคือตอนมาหอดแล้วนั่งอยู่นี่แล้ว
โอ้ใส่สมือ
ได้บ่อาเซ็ง <laughs> เบิ่งดนแท้
คุมแรงก่อนเนาะ
ใจกุ้งคุณได้มีการซ้อนกุ้งมาให้หมู่อีก
หาอยู่หากิน
เอาแต่ห้อยอย่างเดียว
อ๋อ
โอ้ อัดประตูบ่ อัดหรือบ่อัด อัดบ่ ไป มือนี้ตามติดชีวิตเด็กน้อยแล้ว มือว่านนี้ ว่าสิมานำเนาะนี่ น้องอาเซ็งกะ เฮ็ดคือขนาดไปเบิ่งน้องอาเซ็งสิซ้อนป่าได้จักโต <laughs> พูน แกงเล็กๆพามา ส่วนนี้งามคือบ่พาค่อยมาถ่ายรูปเลยว่าซั่น
งามได้สิ่งไหน
งามได้
ยามฝนหญ้าเขียวงาม
ยาเขี้ยวเรามานั่งเห็นภูผาหั่นน่ะ โอ้อันนั้นหันบ่น้อง น้องอยู่ลุ่มหั่นนะ อันนี้ตีน้องรวมบ้านโอ้ยฟาร์มบ่ฮู้เลย
หาอยู่หากินเนาะเด็กน้อย เด็กน้อย สอนซ้ำนี่แหละง่ายกว่านี้เขาก็บ่เฮ็ดละ
<laughs> มีแต่เซ็งเฮ็ดผู้เดียว
ป่าว่า
ไปกินปลาอาเซ็งอยู่บ่มื้อนี้นะ อาเซ็ง <laughs> มึงดูหันน้องยังมีคนอยู่หันซ้อนๆอยู่หันแล้วปลา นี่เนาะน้องรวม
รวมข้างนอกกว่านะ
เคยฟาร์มอยู่บ้านนี้ตั้งดน บ่ฮู้ว่ามีน้องรวมบ้านเด้
มานี่จะเพื่อนะ
แม่น เคยฟาร์มคิดว่า บ่มันเป็นน้องรวม ก็คือรวมบ้านผู้ได้มาหากินก็ได้หมด โอ้ปูน ปลาเด็กหน่อยกุ้นๆใส่ละ คุณ เก็บไปไหม <laughs> มีผักวงล่าสัน คนอยู่น้องกำลัง ซ้อนเด็กหน่อยแล่นไปใส่แล้วป้าคนนั้น คือมาฟาวแท้วะ อาเซงไวๆนะบ่ทันเข้าแล้ว ไปไว้ไปไว้เบิ่งเบิ่งเบิ่งดูเบิ่งน้องคนนั้นฟาวขนาดเลย ได้อยู่บ่โอ้มาหอดกะลอยพร้อมเลย ซ้อนแบบนั้นดิ โอ้ เอาห้อยอันนี้คือทิมไล่แถบบ่เป็นกินตีห้อยนี่นะ ปอ สิได้เด้ซ้อนห้อยทิมมาเลย ปะโท เอื้อยเก็บ เอื้อยเก็บห้อยก็พอแล้ว เอื้อยเก็บห้อยก็พอแห้งแล้วนี่น่ะบ่ท่าซ้อนแล้วเอื้อย
เจ้าเอาอย่างเจ้า
มีปิ้งอยู่บ่
เจ้าเอาอัน
บ่มีเนาะ
เอาหอยเตะ โอ้มีหอย
พี่คนมานำกันสองคนลงไปละ เอาเซ็งลงไปซ้อนแม่
ทอดไปแล้วนะ
ซ้อนเอาของกินแรงไปตอนแม่น่ะ
เออคันไปลงไปค่อยกับเปียกแล้วดิ
กะเปียก ลงไปเปียกแล้วก็กลับเพื่อนเลย ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ลองทอดต่อกันด้วย
จัดไป เอาเบอร์สาวซ่องลงไปเบอร์สาวซ่องนะ พุ่นลอยน้ำสบายใจแล้วโอ้ <laughs> เจ้ามาลอยน้ำตี มาซ้อนเท่ากับผิดเนาะมาลอยน้ำเท่ากับทึก อาเซ็งมักคือบ่ไปแล้ว
ค่อยย้าน
อ้าวตอนนั้นว่ามักหากินแบบนี้มาหอนเราบ่ลงแกเสื้อแม่ แก
ปลาดิ
เสื้อแล้วก็ลงเลย
เอาบ่ได้ตังค์
<laughs>
ใส่ร่มมือด้วยว่ามันสิเป็นอะไร
อืม
เดี๋ยวซ่อนไปได้ซ่อนให้ไอ้เบิ่งได้
อืม โอ้บ่ได้อาเซ็งนี่ ตอนมาเฮ็ดบักคือ
เออ
ตอนมาเฮ็ดบักคือตอนมาหอแล้วนั่งอยู่นี่แล้ว
ไปทำไปทางก็เอาได้ป่าค่อยสิตัง
<laughs> ไปซ้อนเอากุ้งเอาห้อย
มีกุ้งอยู่เดียว
มี บ่ต้องลอยน้ำแม่ อ้าวลงไปทยอยกันลงไป น้องอาเซ็งว่าท้าก่อนเนาะท้าเบิ่งเข้าใด ปูใดป่าก่อนจังสิไป
โอ้ป่าเต็มเมื่อกี้นี่ ป่าเต็ม
นี่วิธีซ้อนโอ้ได้กระปูตัวหนึง เอาดีๆเด้อ เย็บลงที่ดินให้เลย ไป
ไป
<laughs> เอาลูกคุณหนูมาลงหน่อย
เออเทลงหันแล้วซ้อนไปทางพุ้นวันนี้นะ นี่
แม่ไม่ใช่ค่ะ
เบิ่งเบอร์สาวซองเฮ็ดนี่เฮ็ดนำเบอร์สาวซองนี่
ทีมงานใบกระท่อม
บายบายว่าซั่น ซ้อนให้มันได้เด้เห็นว่าเฮ็ดคือลาวน่ะถอยหลังมานี่ เออเฮ็ดเบิ่งดู
ลงน้ำจะเย็น
พาลูกคุณหนูมาซ้อนป่า
ขึ้นมาพัดเย็นป่ะ ลงน้ำพัดอุ่น
ซ้อนคือลาว
ได้แล้ว
อ้าวก็ต้องซ้อนไล่ๆก่อนโอ้
ได้ละ
จับผ้าซะ โอ้จะจับผ้าซะไป
โอ้ยป่าฉันจับป่าละป้อย <laughs> เบอร์สาวซอกนี่บ่ได้ได้ตื่นป่า ตื่นป่า
จับฟังไม่ดีไม่ได้จับ
จะต้องซ้อนไปยาวๆแล้วค่อยเอาขึ้นแม่อาเซ็ง ห้องกีดขีดอยู่หันแล้ว <laughs> อยู่บ่ นี่ เอาอยู่บ่ห้อยนี่
บ่เอา
เบ้าบ่เบ้าไปเอาคู่เอ้ยมาปะเก็บห้อยให้เอ้ยเอ้ยสิเอาห้อย นี่บ่ทาซ่อนก็ได้กินแล้วเอ้ยนี่ <laughs> ซ่องเอ้ยนอว่านี่นะคือมาใส่นำกัน
อืม
เออ เบิ่งเลือกห้อยตัวใหญ่ๆให้เอ้ย
โอ้เก็บไหมว่าน่ะ กูสิเก็บ เก็บซะเก็บซะคุกหลอนว่ะ เก็บซะ
เอาแต่ตัวใหญ่เด้อ นี่
มึงก็ว่าบ่เอาน้ำใส่คุแน่
คือบ่เอาน้ำใส่กุ้งใต้ไปแหละ
เดี๋ยวเอาน้ำใส่คุกแล้วเด้มึงเอาไว้ใจยัง อีฟังเอา
ห้อยบ่ทันเอาห้อย
ซะโกะ
ห้อยกับกี่ตาย
เออ มึงตายติ ของกูก็ยังเฮ็ดได้ เทปมึงบ่ตีมึงดีๆดิ
ตักดีๆได้กุ้งออกหมดได้ไปตักน้ำใส่คู่แล้วตักกุ้งออกหมดบ่เอาเด้
โอ้สะสมือกู
ได้บ่เซ็ง
ได้แต่มันมีขี้อะไร
<laughs> เบิ่งดนแท้สิพอกินอยู่บ่มื้อนี้
จะเปลี่ยนทีมคือ โอ้ยซะ โอ้ยกินกุ้ง
ไปเอามาเปิดเบิ่ง
มันก็มี
นี่ใส่ป่าเจ้า
มือไฟเจ้าบ่ไปให้
เจ้าได้ป่าอยู่ใส่
อันนี้นะเจ้าไป
นี่เด้นี่นี่นี่
เอาไปต้มเอามาแกะแล้ว
โอ้ ได้ป่าตัวคนนี้
หอยอันนี้นะหอย
นี่ม่านเด้ได้ป่าตัวหนึง
ต้มซะก่อน ต้มซะก่อนแล้วก็เอามาแกะออกแล้วก็เอาอันพวกอัน
ได้สองตัว
พัดใส่
ได้ป่าสองตัวเนาะ
นั่นน่ะ
แล้วก็ได้ห้อยกับกีอีกโอ้ ได้กุ้งไล่ได้ดาว
ป้าเนี่ยแม่
คู่สีดำนี่ได้ไล่ได้เนาะคู่สีดำนี่เนาะลาวคู่ใหญ่มา
มาไปก่อน
เออยกขึ้นไปแล้วล่ะ
พอแล้ว
ทางมุมพี่พ่อไง
พอแล้วเต็มคู่แล้ว มีแต่ห้อยอย่างเดียว
บ่มาเก็บห้อยเหรอวะ
เออตั้งใจมาเก็บห้อย
มาเอาแต่ห้อย
โอ้กลางเลย
ซ้อนซ้อนไหม
เอาหนึ่งสองแนมกล้องพี่ หนึ่งสอง
ก็ยังว่าบอกจะเอาปะทะลงละ
สอง
เก็บอยู่ถึง
กุ้งนะ
เอาอีกเอาอีก
เอางมก็ได้กุ้งได้ติ
บ่วันที่หนึ่งละซ้อน
อ๋อ
แม่
บ่ได้แล้วก็บ่ซ้อน
อืม เซ็งเป็นอะไรความรู้สึก
ล้างบ่ดีก็บ่ดีก็กุ้ง
ความรู้สึก
ขี้ต้มเนาะ
ลงไปนอกเมื่อกี้นี่ ลงนอกเมื่อกี้นี่บ่รู้สึกเลย บ่รู้สึกเลยทางนี้เด้
ไปหลาย
โอ้เจ้าคือซ้อนได้ไล่หอบแทะเก็บด้นแทะ
เนาะครอบครัวใหญ่
พุ่นได้ทางป่า
ลุงเพ่งไปทางใด
นี่
อ้าวเขาก็ปลูกเงินปลูกเงินเอาพันเหรอก็
ได้ทางป่าทางกุ้งทางห้อย คนนี้ก็มิดอิ่มซิมเสื่องอยู่นี่ใจผู้เดียว โอ้เราบ่ปากเราได้ไล่เด้
เมื่อสิไปให้ละ
อ่ะฝนเฮ็ดยังซ้อนบ่
งมหอย
ยังบ่พอบ่
ใช่เลยเดี๋ยวเนาะ
เก็บไป
เจอป่าอยู่ไส นี่ ไปล้างเรามาใจอีก เราซ้อนเบิ่งนึงบ่ได้บักหลายๆอาเซ็งเบิ่งไหมนี่ เบิ่งไว้ <laughs> อาเซ็งซ้อนกับน้องซ้อน คือกันบ่
โอ้หากินมาเนาะสาวเสื้อสีม่วงเนี่ย กลุ่มแรงก่อนเนาะ
ใจกุ้งพุ่นได้มีการซ้อนกุ้งมาให้หมู่อีก
หาอยู่หา
เอาแต่ห้อยอย่างเดียว หุ่นห้อยคู่หนึ่งเจ้าคือเอาไปไล่แถฟนกินหมดอยู่ตีผู้เดียวตัวน้อยๆ
เอาไปให้แม่
เอาไปให้แม่ กินกับแม่สองคนนั่นแหละ
พ่อไม่เอา
อ๋อญาติอันแม่เฒ่าแด้ ไล่คนเนาะ
ได้หลายหรือเปล่าเจ้าอ่ะ